สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องข้างกันค่ะ น้องใครเป็นคนใส่ซาวอ่ะ ไม่ที่พี่บอกว่าเสียงหมาไม่ใช่หมาหอนแบบนี้มันคือหมาเห่าน่ารักน่ารักแบบเรื่องข้างบ้านคุยกันอ่ะไม่ใช่หมาหอนเป็นรายการผีแบบนี้จะบ้าเหรอ เฮ้ยอย่างนี้คนฟังก็เข้าใจไม่ไม่การเป็นเด็กฝึกงานไม่ได้ข้ออ้างเลยพี่ต้องการการทำงานแบบมืออาชีพอ่ะ ไม่ไม่ต้องมาร้องไห้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
โหลฮัลโหล ฮัลโหล มีใครได้ยินไหมคะ
เฮ้ย มีคนโทรมา เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่จะกลับมาเคลียร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
ชื่อลำดวนค่ะ
เฮ้ยชื่อน่ารักจังเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ พอดีคุณแม่ตั้งไว้ให้นานแล้ว
หืมวันนี้จะโทรมาเล่าเรื่องอะไรคะ
ก็จะเล่าเรื่องเรียกว่าอะไรดีล่ะคะ เอ่อ เพื่อนร่วมบ้านละกัน
หืม
คือที่บ้านหนูเนี่ยค่ะ เขาเปิดเป็นบ้านเช่าแล้วก็มีผู้หญิงมาเช่า
อ๋อ
คือนางชื่อวิวนะคะ ระหว่างที่ย้ายของไปเนี่ย พอดีสายตานางอ่ะ ก็ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งผิวขาว ขาวจั๊วเลยนะคะ จะเรียกว่าขาวซีดเลยก็ได้ แล้ววิวเนี่ยมันก็ถูกใจค่ะ มันก็มองมองแต่ก็ไม่ได้อะไร พอตอนเย็นเนี่ย เจ้าของบ้านเขาก็มาดูแลความเรียบร้อยค่ะ เขาก็เลยแจ้งว่าเขาขอเก็บห้องไว้ห้องนึงในบ้านเพราะเขาจะเอาไว้เก็บของมีค่าของเขา
อืม
แล้วก็ห้ามทุกคนห้ามใครเปิดเข้าไปเลย
อือหือ
ซึ่งวิวมันก็โอเคค่ะ เพราะว่ามันก็อยู่คนเดียวอ่ะ ก็ไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้นางก็เลยโอเคเรื่องบ้านไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ถามเรื่องผู้ชายที่เห็นค่ะ
อ่าค่ะ
แต่พอพูดเรื่องผู้ชายขึ้นมาเนี่ย อยู่ดีๆเจ้าของหมู่บ้านเขาก็เลิกลากใหญ่เลยค่ะ แบบบอกไม่มีไม่มีไม่มีเสียงแข็งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ บรรยากาศที่บ้านเนี่ยมันก็แบบ ดูค่อนข้างน่ากลัวอยู่แล้วนะคะ คือแบบ บ้านนะคะก็จะอยู่ใกล้วัด แล้วก็ มีแม่น้ำข้างหลังอะไรเงี้ยค่ะ กลางคืนก็จะมืดๆหน่อย แล้วก็มีเสียงแบบหมาหอนบ้าง เสียง กบเขียดอึ่งอ่างจิ้งหรีดอะไรเงี้ยค่ะ มาครบเลยค่ะ วิวอ่ะมันก็เริ่มรู้สึกแปลกๆค่ะ เพราะว่าพอตกกลางคืนเนี่ย มันก็จะได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กมันก็เลย
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะคะคือรายการเนี้ยนะคะไม่ใช่รายการผีรายการหลอนอะไรนะคะคือเราก็จะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เรื่องผีเรื่องหลอนนะคะ มันเป็นเรื่องรักค่ะ
อ๋อโอเคค่ะอย่างนี้ค่อยสบายใจหน่อยนะคะ
ต่อเลยนะคะพี่หนูมีเวลาไม่มาก
อืม ได้เลยค่ะ
ทีเนี้ยวิวอ่ะมันก็เลยไม่สบายใจค่ะ มันก็เลยไปหาหมอดู
ลายมือหรือว่าไพ่ยิปซีคะ
แม่ชีแก้กรรม แล้วเขาก็เลยบอกว่ามันจะเจอ
เนื้อคู่
ผีค่ะ
ฮะ
แต่ว่าแล้ววันหนึ่งนะคะ เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆเนี่ย อยู่ดีๆวิวมันก็ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอีกค่ะ มันก็กลัวมากเลยกลัวจนนอนคุมโปงอยู่คนเดียว เสียงมันก็ไม่หยุดสักทีค่ะ มันก็เลยทนไม่ไหวแล้วตัดสินใจรวบรวมความกล้าวิ่งออกไปดู เสร็จแล้วมันก็เจอ
ผี
ผู้ชายค่ะ สรุปก็คือ ผู้ชายที่มันเห็นเนี่ย เป็นหลานชายป้าค่ะเขายังหาที่อยู่ไม่ได้ แต่ป้าเนี่ยก็ร้อนเงินก็เลยต้องปล่อยบ้านให้เช่า ส่วนหลานชายก็เลยต้องมาแอบอยู่ในบ้าน นั่นแหละค่ะ แต่ว่านะคะที่น่าปวดหัวกว่าเนี่ย มันสองคนดันชอบกันค่ะ แล้วก็มาอยู่ด้วยกันซะเป็นเรื่องเป็นราว
อ่าแล้วอย่างนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีไหมคะ
อืม ก็น่าจะดีนะคะ หนูก็คอยเฝ้าดูอยู่ตลอด เนี่ย ก่อนจะไปเกิดเนี่ย หนูก็ไปอยากจะไปลามันอีกทีนึงค่ะ แต่ว่ากลัวมันจะกรี๊ดจนสลบไปอย่างคราวที่แล้วอีก หนูก็เลยคิดว่า เออ ไม่ไปหามันตรงๆดีกว่า ขอหนูฝากพี่ไปบอกมันหน่อยละกันนะคะ ว่าขอให้มันอ่ะ มีความสุขมากๆ แล้วก็อย่าจุดธูปเยอะแยะปวดหัวร้อนไปหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะน้อง อะไรนะคะน้องน้องมันหมายความว่ายังไงอะ ว่าแล้วเชียวยังไม่ทันแจ้งเบอร์เลยมันจะมีคนโทรมาได้ไงวะ น้องน้องไม่ไม่ใช่น้องลำดวนนะคะ น้องฝึกงานไปไหนกันหมดแล้วอะไปไหนกันหมดแล้ว